โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ของทางเกม Roblox นะคะ อย่างใน map ที่มีชื่อว่า AA หรือว่า Anime Adventures นั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่นะคะทุกคนก็ในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะทางแบบ AA หรือว่า Anime Adventures นะคะก็ได้มีอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอัปเดตได้ไม่นานมานี้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูในส่วนของอัปเดตที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอัปเดตอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีโค้ดใหม่อีกด้วยนะคะ อีกหนึ่งโค้ดด้วยกัน ที่จริงมันมีอีกโค้ดหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าเราใส่ไปแล้วแล้วก็คืนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่ามันเป็นโค้ดอะไรยังไงเนาะมันจะมีรวมๆในคลิปนี้เนี่ยอยู่ด้วยกัน2โค้ดช่วงประมาณท้ายคลิป แล้วก็จะมีในส่วนของอัปเดตที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอัปเดตอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วก็มีโค้ดอะไรบ้างนะคะ โอเคเนาะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ยก็ก่อนอื่นนะคะ ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะแล้วก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใครนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเวลาเนาะเข้าไปตอบไปอ่านไปอะไรเลยนะคะดูจากการลงคลิปของเราได้เลยนะคะ ไม่มีเวลาแล้วนะคะ ในจังหวะนี้ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่อาจจะแบบว่าลงคลิปดึกไปอะไรยังไงขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยละกันเนาะโอเคนะคะคุณผู้ชมก็ทุกคนเนี่ยสามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description นี้กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถกดลิงก์เข้ามาได้ถึง 2 ช่องทางนี้เลยเนาะหลังจากที่เข้ามากันแล้วนะคะ อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันไปด้วยนะสามารถส่ง fan art เข้ามาพูดคุยข่าวสารกันได้เนาะโอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะ ในส่วนของคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเท่านั้น เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูในส่วนของอัปเดตที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทางแบบ Anime Adventures เนี่ยได้มีอัปเดตอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนในส่วนของอัปเดตของทางแบบ Anime Adventures เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่าอัปเดตเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ในส่วนของอัปเดตนะคะ ตรงทางด้านหน้าปกตัวเกมก่อนละกันเนาะให้ดูตรงนี้ก่อน จะมีในส่วนของตัวละครถึง 2 ตัวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอเลนเยเกอร์นะคะเอเลนเยเกอร์เนี่ยถ้าทุกคนจำกันได้นะคะไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นในส่วนของระดับ Legendary เท่านั้น ไม่แน่ไอ้เจ้าตัวเอเลนตัวนี้เนี่ยน่าจะสามารถ EVO กลายเป็นเอเลนร่างตอนแบบว่าล่าสุดได้นะคะในส่วนของเอเลนร่างนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของนารุโตะนะคะคุณผู้ชมนารุโตะเหรอ นารุโตะจะไม่ได้นะคะว่าเป็นระดับอะไรแต่มันเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้าตัวรูปแบบนี้ได้ก็แสดงว่าน่าจะสามารถ EVO ได้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ไม่มั่นใจว่าใช่ตัวหนึ่งหรือเปล่า มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ที่เห็นได้ชัดน่าจะมีในส่วนของเอเรนกับนารุโตะสองตัวนี้เนี่ยถ้าให้เดาก็น่าจะสามารถ EVO ให้กลายเป็นร่างต่อไปได้นั่นเองเนาะนี่ค่ะคุณผู้ชมลง raid เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ใกล้ๆกับระบบตรง Time Machine Free Gems นะคะหรือว่าตรง Play นั่นเองนะคะ ในส่วนของระบบลง raid เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะ ว่ามันไม่ได้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าเปิดให้เราเข้าไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันจะมีเวลาของมันอยู่นะคะ ซึ่งมันจะมีเวลาปิดของมันเวลาเปิดของมันอีกด้วยทุกคนก็ต้องมาดูทุกครั้งนะคะ ว่ามันเปิดตอนไหนอะไรยังไง แล้วมันจะปิดตอนช่วงเวลาอีกกี่นาทีอะไรประมาณนี้เนาะขออภัยทุกคนด้วยในส่วนของเสียงรถนะคะ โอเค ก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามายังตรงนี้คือเราสามารถเข้าไปได้นะคะ ถ้ามันเปิดแต่ว่าถ้ามันปิดเนี่ยก็จะยังเข้าไม่ได้เนาะโอเค ทุกคนก็ถ้าทุกคนเนี่ยเข้าไปนะ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีในส่วนของประตูทั้ง 5 นะคะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของด่าน Hidden Sand Village นะคะ Midnight Attack เนาะก็จะเป็นชื่อด่านเป็นในส่วนของหมวด Hard นะคะ ก็จะมีให้เราเนี่ยสามารถเข้าได้ก็ต้องเข้ามาตรงตามเวลานะคะ ไม่งั้นก็เข้าไม่ได้เนาะในส่วนของตรงจุดนี้น่าจะมี NPC Berserker นะคะเดี๋ยวเรากดคุยดูแล้วกัน NPC Berserker นะคะไหนดูซิWatch your back and don't expect anyone to save you out there นะคะ โอ้โห ก็เขาได้ทำการบอกเอาไว้นะคะ ว่าระวังหลังไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่าคิดเลยนะว่าใครจะมาช่วยเราออกไปจากที่นี่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ โอ้โห Berserker ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยฮะ Continue ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว NPC นะ เหมือนจะมีในหมวด raid เนี่ยมี NPC อยู่ด้วยกันประมาณ 3 ตัวเนาะ ตรงนั้นเนี่ยจะมี Berserker นะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีในส่วนของจิรายะ เป็น raid shop นะคะเดี๋ยวขอลองกดคุยกับจิรายะดูหน่อยละกัน Naruto has gone berserk again and we need to subdue him. If you find any tail beast shards นะคะ tail beast shards นะคะ ขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดนะ I will pay good for them. ก็ถ้าให้แปลอันนี้นะคะ ก็เหมือนเขาจะบอกว่าในส่วนของนารูโตะเนี่ยเหมือนจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบอารมณ์แบบบ้าคลั่งเกิดแบบบ้าอยู่ดีก็บ้าขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเราจำเป็นต้องที่ปราบไอ้เจ้าตัวนารูโตะให้ได้ หากเราเนี่ยพบชิ้นส่วนสัตว์หางนะคะคุณผู้ชมไอ้เจ้าตัวจิรายะเนี่ยจะทำการจ่ายให้นะคะคุณผู้ชมจ่ายให้กับพวกมันเนาะซึ่งมันก็จะมีไอเทมบอกอยู่นะคะ ในส่วนของชิ้นส่วน Tail Beast Shard น่าจะได้รับจากการเข้าไปลง raid เนาะในส่วนของ 50 Tail Beast Shard นะคุณผู้ชมจะได้มาเป็น Naruto Demon Cloak นะคะน่าจะเป็นเสื้อคลุมใช่ไหม cloak น่าจะแปลว่าเสื้อคลุมเนาะเป็นคล้ายกับผ้าข้างหลังนะคะ แล้วก็ถ้าได้ในส่วนของชิ้นส่วน Tail Beast หรือว่าชิ้นส่วนสัตว์หาง 100 อัน จะได้รับมาเป็นในส่วนของ Hidden Seal นะคะคุณผู้ชม Hidden Seal เนาะก็ไม่มั่นใจนะคะว่าไอ้เจ้าตัว Hidden Seal เนี่ยมันคืออะไรใครรู้ก็บอกได้นะคะ นี่ในส่วนของตัวสีส้มเนี่ยจะสามารถ craft raid unit ได้ คือหมายถึง craft ในส่วนของตัวละครที่เป็นตัว raid เหรอ เฮ้ยแต่ว่าต้องมีชิ้นส่วน 50 อันก่อนนะคะ ส่วนถ้าเป็นชิ้นส่วน 100 อันเนี่ยจะต้อง craft ที่เป็นตัวอักษรสีแดงจะได้ craft เป็น Hidden Seal มา แต่ว่าเราจะต้องมี 1 ชิ้นส่วน Hidden Seal ก่อน ซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่มีเนาะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลของ NPC ตัวแรกหรือว่าจิรายะนั่นเอง โอเคนะคะคุณผู้ชม เอ้ย น่าสนใจนะคะ มันมีในส่วนของระบบการโครงการ craft ต้องมีไอเทมอะไรเอามาแลกเปลี่ยนอีกด้วยนะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวแชงคูสนั่นเองจะเป็นในส่วนของ Raid Ticket นะคะคุณผู้ชมเป็นคล้ายๆกับตั๋วลง raid อะไรประมาณนี้ ในส่วนของแชงคูสนะเขาได้ทำการบอกว่า a chance at a new adventure doesn't that get you excited อะไรประมาณนี้แล้วก็คือแชงคูสบอกว่าโอกาสในการผจญภัยครั้งใหม่นะคะก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยเหรออะไรประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชมทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นหรือเปล่า เราเนี่ยต้องมาทำการซื้อตั๋วลง raid กับไอ้เจ้าตัวแชงคูสนะคะคุณผู้ชมแต่ประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่าไอ้เจ้าตัว raid ticket นะคะเรายังไม่สามารถซื้อได้ เพราะว่าต้องมีเลเวลอยู่ที่ 25 ก่อนฮะใช่ ก็คือสรุปแล้วนะคะ ก็คือใครที่อยากจะลง raid ในตอนนี้เนี่ยทุกคนจะต้องมีเลเวลอยู่ที่ประมาณเลเวล 25 ให้ถึงก่อนถึงจะสามารถมาลง raid คือต้องซื้อตั๋วกับไอ้เจ้าตัวแชงคูสก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการลง raid นั่นเอง นี่ แล้วก็ถ้าเป็นตั๋วอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Treasure Radar นะคะ หรือว่าเป็นตั๋วสีเขียวอันนี้เลย ถ้าทุกคนกดมานะคะ A Treasure Radar gives คูณ2 drops if you win a raid นะคะ and is automatically ก็ในส่วนของไอ้เจ้าตั๋วตัวนี้นะมันค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่ามันจะทำการคูณ2จำนวน drop เมื่อเราชนะ raid นะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตั๋วตัวนี้เนี่ยที่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเมื่อเราทำการกดซื้อนะทุกคนจะต้องใช้ Robux นะคะ 129 Robux ในการซื้อไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองฮะก็นะคะใครที่อยากจะได้คูณ2จำนวนของไอเทมที่เราจะได้รับกลับคืนมาในการชนะลง raid เนี่ยแนะนำให้ซื้อไอ้เจ้าตั๋วตัวนี้ แต่ว่าต้องเสีย Robux 129 เนาะส่วนตั๋วฟรีขอแสดงความเสียใจคนที่เลเวลไม่ถึงอย่างเราด้วยนะคะต้องมีเลเวลอยู่ที่ 25 นะ ถ้ายังซื้อไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยเมื่อเราทำการเข้าไปลง raid แล้วเนี่ยเราจะต้องมี raid ticket ก่อนนะคะเห็นไหมเราไม่สามารถไปได้เพราะว่าเรายังซื้อตั๋วไม่ได้แถมเลเวลเราก็ยังไม่ถึงอีก เป็นอะไรที่so sad ที่สุดในชีวิตนะอุตส่าห์จะพาทุกคนไปลงดูสักหน่อย แต่ก็คือลงไม่ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยเลเวลไม่ถึงนะคะโอเค เสียดายอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห ไม่คิดว่าจะต้องมีค่าเลเวลในการซื้อตั๋วได้ตอนแรกก็คิดว่าเออเก็บเงินหรือเปล่าใช้เงินซื้ออะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้รู้นะคะในตอนนี้นะคะใครรู้ก็บอกได้นะว่าในการซื้อตั๋ว raid เนี่ยมันต้องใช้เพชรหรือว่าใช้เงินกันแน่ในการซื้อหรือว่าต้องใช้อะไรยังไง ใครรู้ก็สามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับผู้เล่นที่มีเลเวลถึง 25 แล้วก็สามารถลง raid ได้แล้วเนาะ อ่ะโอเค ก็ในส่วนของอัปเดตนะคะของระบบลง raid จะเป็นระบบหลักนะคะที่ทางแบบเขาได้มีการอัปเดตเข้ามา ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจกันมาก แถมมีในส่วนของระบบ craft ตัว unit แบบพิเศษอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปทำการฟาร์มเวลและคือแบบนี้มันฟาร์มเวลค่อนข้างที่จะยากด้วยนะคะสำหรับเรานะ โอเคนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตามที่เราได้บอกกันไว้นะคะ ในช่วงประมาณท้ายคลิปเนี่ยจะมีการแจกโค้ด2โค้ดนั่นเอง ซึ่งโค้ดนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน2โค้ดอันนี้เป็นโค้ดเก่านะคะโค้ดเก่าเนี่ยจะมีชื่อโค้ดที่มีชื่อว่า Data Fix นะคะในส่วนของโค้ดนี้เนี่ยทุกคนสามารถกดใส่เข้าไปได้เลยเนาะ อันนี้คือเราทำการกดใส่ไปแล้วนะคะ Data Fix อันนี้ เราก็จะได้รับเพชรในส่วนของเพชรเนี่ยมานะคุณผู้ชม แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะคะจะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดที่ทาง map เขาได้มีการ add เข้ามาเลย นั่นก็คือโค้ดที่มีชื่อว่า First Race นะคะคุณผู้ชมเพชรอยู่ที่ประมาณ 961 เพชรนะคะ เมื่อเรากด redeem โค้ดนี้ไป นี่เราได้มารวมๆประมาณ 300 เพชรนะคะ คุณผู้ชมก็ทุกคนเนี่ยสามารถไปใส่กันได้เลย 300 เพชรถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะคะใครที่มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับทางแบบ Anime Adventure ก็สามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็บอกข้อมูลตรงไอ้เจ้าตัวบัตรตั๋ว raid ได้นะคะว่ามันต้องใช้เงินใช้อะไรกันแน่ในการซื้อสามารถมาแบ่งปันข้อมูลได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้ ที่มีเสียงแทรกของรถโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเสียงรถแทรกเข้ามาคือพยายามแก้ให้มันหายแล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆ ก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะ ในส่วนของการลดเสียงแทรกเข้ามาในคลิปก็ต้องขออภัยทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับใครที่ฟังคลิปเราแล้วมันแบบรู้สึกขัดขัดหูอะไรยังไงต้องขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราบอกไปแล้วเนาะสามารถกดลิงก์ที่ description นะคะทำการทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ทุกคนสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยถึง 2 ช่องทางนี้ได้เลยนะสำหรับในส่วนของคลิปหน้านั้นเนี่ยจะเป็นอะไรไง ใครมีแบบแนะนำก็สามารถไปพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนละกันเนาะ